สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้นำนาฬิกาแบรนด์ Adidas มาฝากกันนะคะ หลายคนที่กำลังมองหาพี่แนะนำเรือนนี้นะคะ หน้าปัด ตัวเข็มจะเป็นสี rose gold เรียบหรู ดูง่าย ดูแลรักษาง่ายอีกค่ะ
ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีตัวโลโก้ของแบรนด์ ไปดูกันต่อค่ะ ส่วนของป้ายหรือว่าแท็กที่เราเห็นนะคะ ก็จากของแบรนด์ก็จะมีตัว คิว อาร์ Code ไว้ให้เราได้ใช้สแกนและตรงสำคัญตรงนี้ค่ะ ก็จะมีตัว สัญลักษณ์หรือโลโก้ของแบรนด์เช่นเดียวกัน ถามถึงว่า นาฬิกาเรือนนี้ปัดเท่าไหร่ ปัดจะอยู่ที่ สี่สิบ นะคะ แต่เราดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของปัดที่กลม แล้วตัวปัดที่บางทำเข้ากับสายที่รองรับไว้ ก็เป็นนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งค่ะ ที่พี่มองว่าราคาไม่แรงคุณภาพของแบรนด์ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานนะคะ สายหนัง ดูแลรักษาง่าย น้ำหนักเบา เผื่อใครที่กำลังมองหานาฬิกาสักเรือนนะคะ ที่ใช้งานได้ทุกวัน ทุกสถานการณ์เพียแนะนำเรือนนี้ค่ะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม ฝากกด subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ